สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Tun Tv Online วันนี้จะมาบอกว่า แคนผมเวลสองแล้วนะครับ นี่แคนจอมพล ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยผมเหล่า เอฟ ซี ทั้งหลาย คนที่เป็น เอฟ ซี คือก็หลายคนอยู่นะครับ หลายคนอยู่ บางคนก็บอกว่านี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่าอันนี้คือรหัสรองของเพื่อนผม เย้ดีใจด้วยปรบมือ แคนผมเวลสองแล้ว ตอนนี้ตารางคะแนนสูงสุดผมก็อันดับ สี่ร้อยห้า ลังครับ ผมแค่จะมาบอกแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากเข้าก็พิมพ์ตามนี้เลย จอมพลนะครับ พลลอลิงนะครับ บ๊ายบาย